เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เอาแบบกล้องไหมหรือว่าไม่เอากล้อง
ต่อมาแล้วแต่ไม่ต้องก็ได้
โอเคนะฮะสวัสดีนะฮะเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับให้สาวหน้ามนต์ไม่กดขายไข่นั่นเองนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะกับเซนิคนเดิมเพิ่มเติมก็คือ
เบนกาเตอร์
นะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่าอะไรครับผม
ดราก้อนบอลแซดบุติกายในที่3ภาคซูเปอร์นะครับ
ครับผม
เนาะออกเกม
จบ
จบบ๊ายบายตุย
เจอกันเจอกัน
อะคนละเรื่องละ
มันจะมีสิว
มึงกับอยากจะเอาตัวนี้
ไม่ได้เราเก็บไว้ก่อน
สุดยอดมาก
<coughs> เคยมีภาคนู้นอ่ะภาคที่มันแปลงร่างหลายๆขั้น
ว่ามันดาวตัวไหนอ่ะฟรีเซอร์ลืมได้ไงวะ
เฮ้ยทำไมเจ้าลืมพิชเชอร์
คืออะไรฟิชเชอร์
ไง Fisherman Friend
โกฮัง ครับคุณตลกเอากำ
คนบ้าอะไรชื่อคุณตลกฟ้า
จะฟรุส
จะเธอนอกใจอย่างนั้น
พี่เฟรมแล้วทำไมพี่เฟรมไม่เอาพวกนี้ด้วยวะฮิตตรงฮิตโต
มันเอาไม่ได้ไง
โบตาโม
ฮะ
ไม่มีอะไร
นี่จากวันที่11รู้ยัง มันเขียนว่า11
เดี๋ยวพี่เฟรมเรียกบูลลี่หญิงมาด้วยใช่ไหม
ใช่
จากรางวัลที่6
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
อยากจะเลือกอ่ะทำไมจะเล่นเนี่ยจะเล่น
ครับ
มา ออส
เสียไข่ซ่านี่ก็คือว่าท็อปโปนี่มันโกรธโงคุณมาก
ด่านนี้ใช่ไหม แต่ไหนแล้วนะที่เป็นบอกว่า
ไอ้นั้นเนี่ยดาบพระจันทร์
แต่มันไม่เป็นสักทีใช่ไหม
ท็อปโป
เปลี่ยนด่านยังไงฟ้า
นี่โกรธโกคูมาก
อ่าฮะ
เพราะว่าโกคูเนี่ยมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้งานนี้เริ่ม
อ่าฮะ
แต่จริงๆมันอยู่ที่การตัดสินใจของท่านเซนโอ
อ่าฮะ
ว่าท่านเซน
ทำไมมันทุเรศอย่างนี้วะ ทุเรศมากอ่ะ นี่มันท่าของ อะไร
กินดู
เออกินิวดิ เฮ้ยทุเรศว่ะ จะหัวเราะทำไม อะไรของแกปะ
เลยละขำมาก
คำก็ปล่อยให้เวลาเดินต่อไปสิ
ต้องโผล่นะมันเปรี้ยวมากโอ้โห
อ๋อลันบันแป้วอะไรของเบน
ไม่มีหนวดด้วย
ปกติมันมีไหม
มีนั่นไงตามรูปนะ โอ้โหต้องปลูกคุณสร้างไม่เป็นแน่ๆ
เฮ้ยทำไม โงกุลแข็งแกร่งอย่างนี้วะ เฮ้ยทำไมโงกุลแข็งแกร่งอย่างนี้วะ
ก็รู้ได้ไง
ชาร์จพลังไม่ได้
กระจกตรงนี้แหละจ้า
ไอ้บ้าเอ้ยใช้พลังไม่ได้
ตาย
ล็อกทำไมเนี่ย
ไม่รู้ โอ้โห
อ๋อท่านี้ตบตูด
<laughs> น่ารักจัง
โอ้โห ตูม
น่ารัก
อะไรวะรถ
อุ้ยรถแรงนะ20,000อยู่
เอาชาร์จได้นี่หว่า ตกใจหมดก็ชาร์จไม่ได้
น่ารักจัง
เกือบเสร็จไปแล้ว นี่
กากาลัดโอ้โห ก็คือศึกประชันพลังก็คือไม่ให้ฟิวชั่นกันนะผม
จริงไหมทำไมวะ
เพราะไม่ให้ฟิวชั่นกันมันผิดกฎเป็นการเพิ่มพลัง
อ๋อเหรอ
บูก็เหมือนกัน บู
ห้ามกิน
มัน ร่างสลายไปแล้วก็ห้ามทำ
อ๋อเอาแล้วจะกลับเป็นคนได้ไงอ่ะ
ไม่ได้ก็ต้องตายงั้น ก็เลยท่านยูไม่ค่อยเอาบูมา
อ๋อ
โอ้ไอ้นี่โหดเอื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเร็วดีอ่ะ
ไอ้ท็อปโกเก่งที่สุดละ
นั่นเก่งแล้วเหรอ นั่นเก่งแล้วเหรอ
<laughs> หัวหน้าทีมเลยอ่ะ
โอ้โห
<laughs> โคตรหัวเป้วเลย
โอ้โหมันลังมันแป้วมาก
<laughs> ยา
เฮ้ยมันคือการเพิ่มพลังนี่
ซุปเปอร์ไซย่าถือว่าไม่นับเพราะเป็นความสามารถของชาวไซย่า
เฮ้ยจริงดิ
ส่วนโบตาร่ามันใช้อุปกรณ์
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โหดลันบ้านแป้ว
หัวหน้าโอเคหัวล้านดังนะแต่ว่าน่ารักมากเลยแต่ว่า
เรื่องของฉันไว้ฟ้า
จ้า ไป
มันจะหมุนทำแมวอะไรฮะ
จากหมุนอะ
เฮ้ยแพ้วะ
แพ้เราก็จบนี่
เฮ้ยอีเวนเฮ้ย
สองสองสอง
ซ่าซ่าอะไรอะซ่าอะไร
จุ๊บ ไม่อยากพูดนี่นะ
พลังเทียบเท่ากับฉันเลยนะ
บิ๊กแบงอาทัก
โอ้โหพลังแค่นั้นก็หลบได้อยู่แล้วไม่ว่าบางทีย่า
โอ้โหรักแค่นั้นบอกว่าเลยว่าโดนแน่นอน อย่า
นี่คือการเพิ่มพลังของชาวไซย่าสินะ
เพิ่งรู้เรื่องไง
เฮ้ย นี่ล่ะ
ปะ
เอาเจ้าตัวกระเปียกกิเลสขนาดนี้มาสู้กับฉันเนี่ยมันต่างกันนะบอกเลย โอ้โหพลังนี้กระจอกมาก
ยา
ไซย่า3เหรอ
ตายโอ้โห
แกจะตายด้วยน้ำมือของฉัน มันยังเร็วไป100 ปี
หมัดมังกร
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
อ้า
ดับไปซะ พลังถล่มโลก อ้าวเฮ้ยงงคุณตาย
จริงๆมันไม่เคยสู้กันนะ
จริงไหม ตะลุมบอลไง ดูพลังก้อนขี้มด มุมอับสายตา นี่มีแต่ปล่อยพลังทั้งนั้นเลยอะตัวนี้
เยอะ คุณเบจิตต้อง ใครว่าฉันว่าเบจิตต้องปะ ไอ้
หัวล้านบ้านแป้ว
หัวหน้าเกมไว้หน่อยว่าร้านเป็นน่ารักเลย
ไม่อยากด่าหัวหน้าเล่นๆไม่มีอะไรมาก
เออ ไอ้
จะตายอยู่แล้ว
ลูซ่า ตาย
โอ้โหจะตายอยู่แล้วยังจะทำตัวแบบนี้อีกนะฮะคุณผู้ชม ดับไปซะ ลูกแก้วมังกร
ย่า
แกทำให้ฉันนี่สนุกสนานอยู่เรื่อยเลยนะ
สู้ไม่ได้จริงฉันนะ นี่ซุปเปอร์แซ่บูมาถึงแล้วไอ้
ฉันจะสามารถเพิ่มพลังตัวเองแบบนี้ได้หรือเปล่านะ
คุณ คู่ต่อสู้ที่ฉันชอบจะมาถึง ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าฟิเซอร์ไอ้นี่จะใครเก่งกว่าเฮ้ย ไป
แต่ว่าเลือดฉันน้อยกว่า พอเจอศัตรูที่กากแมวอย่างแกไงนี่
โอ้โหนี่ยืนนิ่งทำเพื่ออะไรครับฟิเซอร์กู เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเร็วมันเหมือนกับพี่เฟรมใช้พลังเต็มเลย
มันเร็วเฉย
เร็วสุดๆเลยอะ น้อยหน้าท่านฟริเซอร์
เว้ยเฮ้ย
แพ้ว่ะ จริงสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้
มันเร็วเกินไปไหมวะ
ไม่เอาแล้วจะเปลี่ยนทำไม
ไม่เอาคืออะไร
เป็นไม่อยากสู้จีเลนเก่งกว่าไอ้ตัวนู้นอีก
เชิญเข้ามาได้เลย
เอ้ ย
จำหน้าเลยกำลังพูดอยู่
เฮ้ย
เร็วเหมือนกันนะแกน่ะ ไอ้เวรเอ้ย
เฮ้ยกรอบสุดๆไอ้แหวนเอ้ย
กลับไปซะ
ย่า
โกลเด้นฟรีเซอร์ก็มา
ย่า
แพ้วะ
อะไรวะ
แพ้วะเนี่ยเราบ้าจริง
โอ้ย
ดับไป
เอาเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วย
เปลี่ยนได้สิถ้าแกอยากจะเปลี่ยน
เฮ้ย
โอ้ยหมายเลข17
มา อีโอ้โห
แค่ยักหน้ายักคอก็สามารถสู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
โอ้โห โหดมาก โอ้จีเลนอย่าพึ่ง โอ้โหแต่จะไม่ลด 4,800
<laughs> เอ้ยแค่ยักหน้าแค่นี้ก็ถือว่า ทำได้ไม่เลวนี่ฉันเนี่ย ทำให้ฉันสนุกขึ้นมาหน่อยสิเจ้าหุ่นยนต์หน้าเลือดเอ้ย
คืออะไรหุ่นยนต์หน้าเลือด
อย่าพูดเฉยๆ
เอ้ย
เฮ้ยยักคอนิดนึง
หายไปไหนวะ เฮ้ย โคตรโหดมาก จีเรนนี่ถือว่าเป็นศัตรูที่เก่งมาก
นี่เรียงลำดับความเก่งเลยเนี่ย
ท็อปโปเก่งสุด
นั่นเก่งแล้วเหรอที่แกเรียกน่ะ
หัวหน้าทีมยวน
นี่หมัดรัวยังยืด เอ้ย
ไอ้นี่อยู่หน้าตาเหมือนมนุษย์ต่างดาว ย่า ย่า สักชั้น
แต่ฉันคนนี้นี่เอง
ไอ
ลงไปเลย80
แปลงร่าง คนละเรื่อง โบลี่หญิงอีครับ
นี่โบลี่หญิงเหรอ
นี่ตัวเมื่อกี้จีเลนกับไอ้โบลี่หญิงนี่จีเลนหมัดเดียวจอด เก่งกว่าโบลี่หญิงเยอะ
นี่จีเลนยังไม่มาเลยนะ
จีเลนไม่เป็นใจแล้วแบบ
เอาตัวนั้นเมื่อกี้เหรอ เอาเนื้อตัวผู้หญิงอีกตัวหนึ่ง
อย่า
นี่แกทำร้ายสาวน้อยผู้น่ารักคนนี้เลยเหรอ
สาวน้อยแต่มันแกร่งสุด
ๆยังไม่ได้เอาจริงพลังใน1 ใน 10เลยนะเนี่ยบอกเลย นี่แกจะชาร์จพลังอย่างนั้นไปถึงไหน
แกตั้งฮะโอ้โห นี่แกทำร้ายผู้ชายเลยเหรอวะ เอ้ย
โอ้ยแข็งแกร่งว่ะเฮ้ย กลับไปซะ อีกมีมาโดนอีก
กูยังโดนดิวะ อะไรวะ
ทีนี้ทำให้ฉันสนุกได้จนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะแกนะ
ดงหน้า อะไรวะ
อะไรของแก
อะไรวะจับแล้วเป็นการพุ่งเหรอวะเฮ้ย จุกอย่างเดียวเลยอ่ะ
ก็แค่มันกระจอกอาจจะ
ว่าใครกระจอกวะ
โอ้โห พลังเทียบเข้ากับมนุษย์โลกน่ะฉันแข็งแกร่งกว่าเยอะดูซะ พลังที่แท้จริงน่ะ ไหนวะมองอะไรวะ ย่า
ไอ้พลังนี้มันแปลงต่อเมื่อมันโกรธเท่านั้น
ออกโกรธใช่ไหม ดูโบลี่หญิง
ไม่อยากจะรู้ยังว่าโบลี่หญิงสู้โบลี่ของ
ทำไมหน้าเหมือนโบลี่เลยวะ
ไม่อยากจะรู้โบลี่หญิงกับโบลี่ชายใครจะเก่งกว่า แต่ ในแล้วมาซุปเปอร์เห็นโบลี่หญิงเก่งกว่าเยอะเลย
นี่หน้าเหมือนโบลี่ชายเลยอ่ะ เออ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 
ต่างกันตรงที่กล้ามไม่ใช่สิมันมีกล้ามที่นมเยอะเลย
กับที่นมเยอะเออเอา
ไอ้ เก่งกันไปแล้ว ไอ้โบ
เฮ้ยต่อยเร็วมากอ่ะ
ลี่ยง ก็ต่อยเร็วสิเร็วกว่าโบลี่ธรรมดาของบ้านเราอีก
บ้านเราด้วยนะ
ไอ้
กลับไปซะ
ศึกนี้ก็คือว่าถ้าเกิดสู้ไม่ได้ก็ต้องยอมแพ้จริง แข็งแกร่งมากจากวันอื่น
คนฟิเซอร์เอาแค่ลูกน้องกระจอกอะไร
เอาเร็ว เดี๋ยวไม่ไหนเอาคนได้ไปสู้โบลี่หญิงไหมบางที
เอาเหรองั้นเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก็ได้
ไม่ต้องยุ่ง ไอ้คาลูฟ่าละ ฉันจะขยี้แกก่อนเพื่อน อย่าหัวสักทีก่อนไอ้ชาวไซยาบ้าไอ้
นี่ชาวไซย่าจากดาวไซนัสใช่ไหม ดาวอะไรนะ
ลาซะ
ซาลัส ซาวไซนัส
<laughs> ย่า
โอ้โหเก่งว่ะยอมรับเลย
เต็มจ้ะ ฮิ ระดับต่างกันไอ้น้อง
เราจะปล่อยพลังขนาดนี้แล้วก็ เอาให้ฉันทำอะไรไม่ได้เลยสินะ มันสู้กันแบบโอต่อตัวเลยดีกว่าเฮ้ยช้าว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวโอ้โดนก่อน
ไอ้ย่าตายแล้วไม่ทันได้ซุปเปอร์ไซย่าเลย
ก็ไม่ต้องซุปเปอร์ไซย่าหรอก รู้แล้วว่าระดับชั้นฟรีเซอร์น่ะมันแกร่งนะจ๊ะ
โอ้โห เต็มหน้าเลย โอ้โหแก่งเลยคือตายเลยอ่ะ แก ทุเรศว่ะ อะไรอะไรหัวเราะอะไร
เอ็นโซวอนสิอะไรครับ หัวหน้าทีม เฮ้ย
แกจะหัวเราะทำไมเนี่ยฉันเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะเฟ้ย
โอ้โหแล้ว แข็งแกร่งจริงเลยจับมือทุ่ม แล้วก็ใช้
อีฮึดตบตูดนี่
ตีเจ็บไหมเจ็บมาก
เจ็บดิ จะถามเองตอบเองทำไมฟะ
โอ้ย เฮ้ยแล้วมันจะใช้โบลิ่งยิงสู้ไอ้นี่ตาย
ลืม มันยั้งมือไม่ทัน
ยังเหมือ
โบลี่หญิงคือตรงไหนแล้ววะ ไหนแล้ววะ งั้นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดต้องเก็บเอาไว้แล้วล่ะ อะไรของแกหนักหนาเนี่ยฮะ
อะไรวะเก่งเกินไปละโอ้โหชาวไซย่า
ว้า โบลี่หญิง
ทำไมไม่เอาท็อปโปอีกวะเฮ้ยอี้ต่อยก่อนโอ้โห โอ้โหไม่อยากลองว่าโบลิ่งหญิงอ่ะอีบ้านี่ใครจะเก่งกว่า
อีบ้านไหน
ฟิเซอร์ไง
ก็ค่อยลองมาใหม่เลยแกเอาโบลี่ธรรมดามาหลังจบศึกเนี้ย ให้ลุมเลยมา
เฮ้ย เฮ้ยสุดโกรธแล้วนะเว้ย ไอ้เก่งกันไปแล้ว
โอ้ยมันแข็งแกร่งมาก
อุ้ยมันนอนอยู่ รู้หัวจับได้อีก โบลี่ชัดๆ
ง่วงใช่ไหมง่วงใช่ไหมง่วงใช่ไหม
ถ้าโบลี่ชัดๆเลยแล้วก็
นี่ หลับไปซะ
โอ้นี่มันแซวผู้ชายว่ามึง
หลับไปซะนะฮะ
ไอ้
แกจะหนีไปไหนเนี่ยฮะ
จะซุปเปอร์ไซย่าไป
มันซุปเปอร์ไซย่ายากนะระวังด้วย
ไอ้ เราจะโชว์ให้แกดู ก็คือว่าโบลี่หญิงก็คือว่าหยุดก่อน โบลี่หญิงก็มันซุปเปอร์ไซย่าไม่เป็นหรอกแต่คาเบะสอนให้แล้วจู่ๆมันกลายเป็นร่างเนื้อ
จริงไหม คาเฟ่คนสอนอีกแล้วเหรอเนี่ยต้องโกรธตลอดใช่ไหม คิดว่าจะสู้ได้เหรอ
นี่แหละ ซุปเปอร์ไซย่าของฉัน
แกนี่ชอบเอาร่างบ้านี้มาทุกทีเลยนะ
จะเป็นเรื่องร่างเดิมมาเลยที่มีหลายร่างอะไร โอ้ย
เฮ้ยนึกว่าจะแข็งแกร่ง สุดท้ายก็ยังไม่เท่าไหร่
โอ้โห ยายบอลลี่บ้าเอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
แกนี่ทำให้ฉันสนุกจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะ อือ อือ อ้าว
ไม่โดน
โดนดิ
แต่ก็โดนอย่างนี้โอ้ย
ผมอับสายตาอือ
ไอ้
นี่ทำบ้าอะไรกันทั้งคู่ปะ
เอ้ากันอยู่ไหมมึงที
ไม่รู้สินะนี่นี่นี่
โอ้โหตายแล้วครับโอ้ เลียวไม่ใช้พลังเพื่ออะไรวะ
อยากจะให้ตายแบบตายหายไปเลยนั่นไงหายไปเลยจริงๆด้วย
แต่เวจิต้าคนเดียว โอ้โห โอ้ย
แกนี่มันน่าเลือดเหลือเกินนะเบจิต้า
จบแพ้ว่าได้หญิง
มาจะสู้ตัวไหนจะแก้แค้นโบลี่หญิงยังไงครับ
ใช้โบลี่ของมันแล้วก็ แต่ว่าบ้านนี้มีโบลี่ไหมอ๋อมี ว่าเบนจะต้องเอาฟิเซอร์มาด้วยเพราะตอนนั้นอยากจะสู้แต่เอาท็อปโปที่หัวล้าน
เอามาสองตัวเลย
เดียว
สามตัวมา
ที่หัวล้านป้านเปลว สามตัว
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว ก็คิดบูก่อนไม่งั้นไม่เท่
คิดบูมาเลยเหรอ
กดผิด เป็นไร
ไม่อยากหัวเราะ
แล้วก็ โบลี่ ซุปเปอร์ไซยันมาแล้วฮะ มา มิเซอร์ที่อยากจะสู้ จะสนใจได้เลยเกลเว้ย
ถึง10ไหมถึง10ไหมถึง10ไหม
เก้า
9เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมที่อย่างนี้เปลี่ยนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เท่ว่ะ
นี่ใครนี่
โบลี่หญิงไม่เบม
เฮ้ยทำไมเป็นคนเนี้ย
ตาย
เอาซุปเปอร์ไซย่าด้วย
ใครวะ ตายเนี่ยไม่เป็นเหมือนเปลี่ยนตัวมาซะดีกว่าไม่ว่า
เฮ้ยน่ารักออกไอ้นี่ไหมอ่ะ
สู้ได้เหรอ
ไอ้ที่มันอยู่ในหน่วย
เพื่อนของบาดัก
บาดัก ซุปเปอร์ไซย่าได้ด้วยอ่ะแต่ว่าสู้บูไม่ได้เลย
แล้วใครว่าสู้ได้ล่ะ
แต่ตัวเดียวก็ต้องสู้ฟะ
ยังไม่เอาโบลี่หญิงมาใช่ไหม
เอามา
เอาไปแล้ว
เออ
พวกเนี่ยโบลี่หญิง
มันนี่
เฮ้ยเปลี่ยนดิมันไม่ที่
ไม่เท่นั่นแหละอะไรเนี่ยจงไส้
อยากสู้โบลี่หญิงอ่ะ
ก็นี่ไงบอดี้ยิง
ไม่ก็โบลี่ตัวนู้น
เหมือนกันแหละจงไส้หน่อย
เอ้ยอย่า
ฮึ โจะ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 จงไส้
มันไม่สนุกอย่างนี้มันไม่สนุกแบบความหวัดอะไรสู้โบลี่หญิงกับการเป็นอิบราเนี่ย ทุเรศที่สุด ตั้งแต่ไปร่างมาได้ด้วยนะ
<laughs> รู้ด้วย ผมต้องออกแล้วล่ะเบน
ออกไง
มันออกเดี๋ยวมันแปลงร่างไม่ได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งลองดูก่อนแปลงร่างได้ไหม
เพื่อ ที่หกนี่หว่า
เฮ้ยจะดูทำไม่ตาย
เอาให้ดู แล้วก็จะต้องเปลี่ยนเนี่ยถ้าไม่ตายไม่เป็น
ทำไม่ตายของพี่เป็นอย่างนี้
เอ้ย
เฮ้ยทำไมมันกลายเป็นตัวนี้ล่ะ
อยากจะรู้ว่าโบลี่หญิง
ตบหน้าไหมวะเออจริงด้วย แล้วเพิ่มพลังด้านหลัง ไม่ใช่ด้านหลังด้านหน้า
จะต้องเปลี่ยนเป็นโบลี่หญิงให้ได้
ไม่พี่เลือกชุดสองพี่ทำผิดพลาดเองแล้วแปลงร่างไม่ได้ด้วยนะ
ว่าทำไมถึง
คิดว่ามันจะเปลี่ยนชุด ไอ้บ้าเอ้ย
ทั้งเรื่องมีแค่ชุดนั้นชุดเดียวอะ
ที่ชุดนี้ชุดเดียวใช่ไหม
กลายเป็นแม่ก็กูไม่ใช่
ไม่ใช่แม่กกโค
พูดเล่น มาพี่อยากจะสู้อาทุเรศกลับเอ้ยไม่รู้เลยนะนี่มาโบลี่หญิง
ทุเรศว่ะ เฮ้ยเร็วอ่ะ
ฮึบเสร็จกัน ไปแล้วเว้ย
เป็นบ้าอะไรวะ
อยากทำอ่ะ ตีโอ้โหเก่งเหมือนกันนี่หว่า
ต้านได้หมดอ่ะบอกเลยเธอ
เฮ้ยหักมาอย่างไรวะ
เขาอยู่ด้านหลังไงผมอักสายตาน้อง อยากแปลงร่างกับสุดสวยไหมฮะ
อย่าฮะ
นี่ตบหน้าหน่อย
เอ้ยกล้าเป็นถึงใต้คริสบลูเลยนะเฟรย นี่มันกล้าไม่อย่างโกคู
ได้เดียวกันเลย อย่า ความเร็วมันจะต่างกันแค่ไหนดู ทำไมมันเห็นในกางเกงวะเมื่อกี้โอ้เร็วมาก
ยังสุดยอดเลย
บูก็สู้ไม่ได้บอกเลย
บูนี่คือตัวที่เก่งที่สุดในภาคแซด
ใช่ไหม
ใช่ โอ้
ไม่ใช่ภาคแซดปะแต่นี้มันไปถึงภาคไหนแล้วเฟ้ย นี่
ตุ้ม
เฮ้ย
ตายเลย หน่อยเลยจ้าเฮ้ย
โอ้โหอยากจะเจอมานานแล้วพวกเหล่าวายร้ายทั้งหลายเนี่ย
ท่านฟรีซ่า อีท่านฟรีซ่าโอ้โหมองไม่เห็นตัว ท่านฟรีซ่าเกี่ยวน้ำไฟ
เฮ้ยนึกว่าจะแข็งแกร่งสุดท้ายก็แค่เป็นตัวแค่จิ้งเหลนจิ้งจก
หนอยมันดูถูก
ธรรมดา อือ
แล้วแกเคยเห็นร่างนี้ของข้าไหม
อะไร
เว้ย
ร่างอะไรของแกไม่เห็นจะทำอะไรให้ดูเลย
ก็ไม่เป็นก่อนอยู่มันจะทำให้ดูได้ไง
แกจะพูดพี่เฟรมทำไมป้า ไหนแปลงร่างให้ดูสิแต่แปลงร่างขนาดที่ฉันรัวมือขนาดนี้
เอา มันจะได้เหรอ
จะปล่อยให้แกแปลงร่างไม่ได้เนี่ยก็ไม่ยอมแปลงร่างเองช่วยไม่ได้ เฮ้ย
อีก็เลยวิซ่าเลยเลยยา อีโอ้โหทำไมวะโอ้ว่าเลยเชียวมันชัดตอนไหนก็ไม่รู้
<laughs>
ข้ามีเพื่อนให้แกเล่นนะ แต่ว่าข้าตายแล้วนี่
ดับไปซะ
เพื่อนแกมาแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยแต่จะ
ว้าอ๋อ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 จ๊ะเอ๋
โอ้โห
โอ้โหไอ้นี่เร็วกว่าเยอะเลย
ต่อยไม่เข้าหรอกไอ้หนูมัน ล่างอ่ะคนละพลังกันเลย อ้าวอ๋อมันจับใกล้ใกล้ใกล้ นี่แต่ข้าจับไกลไกล
เอ้า แล้วคิดว่าตัวเล็กนะโถ่ไอ้มันดูแต่ทรงผม เหมือนกันเด้
แปลงร่างอีกครั้งหนึ่งดิ
นี่ภรรยานี่
ภรรยา เฮฮาเกต แปลงร่างได้ไหม
ไม่ได้
เพราะแกไม่มีหรอกพลังยังไงล่ะ
เฮ้ยจ้าว้า
ได้จริงๆด้วย
ว้า
ว่าแล้วเชียว นี่แล้วพลังที่แข็งแกร่งที่แกบอกน่ะ
ยอด
ไอเวนเอ้ย
จุ่ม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 
เอาจริงละ
เฮ้ยเพื่อน
จากไหนด้านหลังไงนี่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 
โอ้ยนี่อย่าบอกว่าร่างกรีนทรีนี่แพ้นะเว้ย
กินทรีน
นี่แต่งเองนะเห็นผมเขียวๆอ่ะ
กึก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 
ไอ้
อีกเวนเอ้ย
ทำไมถึงต้นบอลไม่เชียวนะ
ใครจะอยากรู้ล่ะ
โอ้
มันต่อยเข้าวะ
เฮ้ย ว้าย โอ้โห
ลุกมาพอดี นี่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 
โอ้ยชายแพ้
ไม่ใช่ เอาทางมันต่างกันลิบลับเลย
โอ้โหเกลียโบลี่ เฮ้ย
AF ก็มาว่ะเฮ้ยอะไรร่างลิงเหรอ อะไรเนี่ย อะไรของแกวะ
ไม่รู้ เอาแล้วเดินอากาศทำไมวะ
ฮะ
เมื่อกี้ถ้าไม่ตายมันคือถ้าไม่ตายเดินอากาศ
ไหนวะถ้าไม่ตาย
ไม่รู้
ฉันถาม
เออ
กลับซะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
แล้วไม่ใช่ท่าอะไรหน่อยเหรอ
ไม่อยากใช้แล้วเว้ยอยากใช้ซูเปอร์เซนขั้นที่5
แต่ข้าก็ยอมตายไม่ได้หรอกนะ เวยเนย
ระดับความแข็งแกร่งนะ
โอ้โห
ข้าตัวใหญ่กว่าเว้ย เข้าใจไหมไอ้น้องนี่ตายซะเลย
ไอ้เวท
ใส่ยาหายโคตรเก่งเลยเก่งโบลี่
อะไรวะ เลือดที่สะสมกันมาเป็นระยะเวลา20 ปี คือหมด เป็นว่าอะไร
สุดยอด
จบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คุณยังแก้